อยากหายจากการเป็นฝ้านะคะ ต้องรู้ 3 ข้อนี้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ พบกับต้อย Variety40up จ้า ซึ่งวันนี้นะคะเจ๊ก็มีสูตรดีๆนะคะ เคล็ดลับดีๆ เทคนิคดีๆนะคะ มาแนะนำวันนี้นะคะ เจ๊ก็เลยอยากจะมาแชร์สูตร 3 สูตรนะคะ ที่ 1นะคะ นั่นก็คือในเรื่องของการหามอยเจอไรเซอร์ดีๆ แล้วก็ครีมทาฝ้าดีๆนะคะ มาสักตัวหนึ่งนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะไปหาคุณหมอนะคะ ให้คุณหมอจ่ายพวกมอยเจอไรเซอร์ต่างๆเนี่ยก็เป็นวิธีที่ปลอดภัยนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะไปซื้อเองนะคะ ตอนนี้ก็จะมีตามท้องตลาดมากมายเลย ก็สังเกตดีๆแล้วกันเนอะในเรื่องของการมีอย.นะคะ มีสารสกัดที่มันจะสามารถช่วยเราได้นะคะ ในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำให้จางลงได้ ต่อไปนะคะ เป็นสูตรที่ 2 ในเรื่องของการดูแลฝ้ากระนะคะ จุดด่างดำสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ที่จะทำให้ฝ้าของเรานะคะ ชัดเจนมากขึ้นแสงแดดบ้านเรานะคะ บอกได้เลยว่า โอ้โห ร้อนมากเวอร์นะคะ วิธีการที่ดีที่สุดก็คือในเรื่องของการครีมกันแดดจ้ะซึ่งครีมกันแดดเจ๊ก็แนะนำให้มีค่า SPF 50 PA บวกบวกบวกนะก็จะช่วยนะคะ ปกป้องในเรื่องของฝ้าของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะคะ แนะนำอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราจะทาครีมกันแดดนะคะ การทาครีมกันแดดก็ควรที่จะทาก่อนนะคะ สักประมาณ 15 ถึง 30 นาทีนะคะ ก่อนที่จะไปออกแดดครีมกันแดดนะคะจะช่วยในเรื่องของการเซตผิวหน้าของเราให้มีประสิทธิภาพในการป้องกันแสงแดดได้อย่างดีเยี่ยมมากขึ้นด้วยล่ะค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ เวลาที่ทุกคนนะคะจะต้องออกไปเผชิญกับโลกภายนอก สิ่งสำคัญที่สุดคือเราจะต้องปกป้องผิวเราไม่ให้โดนแดดเข้าถึงได้ง่ายนะคะ วิธีการนั่นก็คือนะคะ เราจะต้องมีอุปกรณ์นะคะ นั่นก็คือหมวกจ้ะทุกคน แล้วก็ต่อมานะคะ เราก็ต้องมีแว่นกันแดดนะจ๊ะ แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอันนึง ถ้าเกิดแค่นี้มันยังไม่พอไปนะคะ สิ่งสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือ เฮ้ยทำไมมันดำอ่ะ เฮ้ยทำไมมันดำอ่ะอ๋อ ใส่แว่นดำ โอเค สิ่งสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือ ในเรื่องของร่มจ้าทุกคนนะคะ บอกได้เลยนะคะ ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าทุกๆคนนะคะนำสูตรที่เจ๊ไปบอกให้นะคะ จะทำให้ฝ้ากระของเรานะคะ ดูจางลงแล้วก็ผิวของเรานะคะ ก็กลับมาใสปิ๊งเหมือนเดิมอีกแน่นอนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้และทีม Variety40up ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เจ๊และทีม Variety นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนเพราะว่าเจ๊พร้อมจะไปนาแล้วนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย